แนะนำรายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการ เทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง สมรรถนะการเรียนรู้ที่ 1 ตั้งราคาขายสินค้าให้ปัง เรียนรู้วิธีการตั้งราคาสินค้าให้ขายดี ขายคล่อง เรียนรู้การคิดต้นทุน กำไร ราคาขาย สมรรถนะการเรียนรู้ที่ 2 ซื้อของผ่อนชำระ รู้จักวิธีการคำนวณเงินผ่อนชำระทั้งแบบเงินผ่อนชำระรายงวดแบบลดลง และเงินผ่อนชำระรายงวดแบบเท่ากัน สมรรถนะการเรียนรู้ที่ 3 เรียนรู้วิธีการคำนวณดอกเบี้ยจากเงินฝากเงินกู้ ทั้งแบบดอกเบี้ยคงต้น และดอกเบี้ยทบต้น สมรรถนะการเรียนรู้ที่ 4 อาสมการ เรียนรู้วิธีการเขียนอาสมการที่กำหนดให้ในรูปของช่วงเซตกราฟ และแก้อาสมการ พร้อมการแก้ปัญหาด้วยอาสมการ สมรรถนะการเรียนรู้ที่ 5 ความน่าจะเป็น เรียนรู้การหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ วิเคราะห์ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ วิชานี้สนุกสนานเร้าใจแน่นอน เรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง แบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว แล้วพบกันในห้องเรียนนะคะ